เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับ Honda ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ สองพันยี่สิบสี่ รถบิ๊กไบค์สปอร์ต naked รุ่นใหม่จากทางค่ายปีกนก เปิดตัวที่งาน อีคมา โชว์ สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการ โดยตัวรถจะมีไฮไลท์สำคัญคือ ระบบ E-Clutch ที่ช่วยให้เราเข้าเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์ตั้งแต่เกียร์หนึ่ง ทั้งการเพิ่มและลดเกียร์ โดยระบบ E-Clutch นั้น เรียกได้ว่าเป็นระบบกึ่งอัตโนมัติคล้ายๆกับระบบ Paddle Shift ในรถยนต์ เพราะว่าทางผู้ใช้งานสามารถเลือกที่จะกำคลัตช์เหมือนเดิม แต่หากว่าไม่เลือกที่จะกำคลัตช์ก็สามารถเพิ่มและลดเกียร์ได้อย่างต่อเนื่อง โดยที่ไม่ทำให้รอบเครื่องยนต์ตกลงแต่อย่างใด ทำให้การขับขี่สนุกและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ตัวรถจะมาในพิกัดเครื่องยนต์ หกร้อยห้าสิบ ซีซี แบบ สี่ สูบเรียง ให้แรงม้าสูงสุด เก้าสิบสี่ แรงม้า พร้อมกับระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบหัวกลับ Upside Down ของโชว่า ขนาด สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร และระบบกันสะเทือนด้านหลังแบบโมโนโชค ที่สามารถปรับ preload ได้ สิบ ระดับ คาลิปเปอร์ให้มาแบบสี่ลูกสูบ เบรกหน้าคู่ ขนาดจานเบรก สามร้อยสิบ มิลลิเมตร ด้านหลังจะเป็นแบบดิสเดี่ยวขนาดจานเบรก สองร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ส่วนทางฟีเจอร์ต่างๆ ประกอบไปด้วย ระบบ เอส เอส ที ซี ที่สามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันของ Honda ได้ และมีระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง หน้าจอแสดงผลสี ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วแบบใหม่ เห็นได้ว่าข้อมูลของ ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ เหมือนกับ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ การเปลี่ยนแปลงของรถทั้งสองรุ่นนี้เห็นได้ชัดว่า เปลี่ยนระบบ E-Clutch และหน้าจอสี ที เอฟ ที เรามารอลุ้นกันว่าจะมีการเปิดตัวรถ ซี บี หกร้อยห้าสิบ อาร์ และ ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ อาร์ ในประเทศไทยในช่วงใด หากมีความคืบหน้าเราจะรีบมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบโดยเร็วครับ